มันมาแล้ว ฝนมาแล้วเก็บของกันทุกคน ทุลักทุเลมากเลยตอนนี้ ยังไม่ได้เปิดคลิปเลย สวัสดีมุกกับเบียร์นะคะ วันนี้เราจะมาหว่านข้าวกัน <laughs> วันนี้เบียร์มันเป็นยังไง ไหนเล่าอาการสิ
นอนน้อย
นอนน้อยเหรอ
นอนไม่ค่อยหลับเมื่อคืน
อ๋อ แล้วเมื่อเช้าเราก็
นะ เราต้องตื่นเช้าไปทำบุญ
ตื่นเช้ามาใส่บาตรทำบุญอีกไง เดี๋ยวเราสักพักนะทุกคน รอสักแป๊บนึง เดี๋ยวให้เบียร์ได้เรียกเหงื่อก่อน เรามีหน้าที่ส่งข้าวให้พ่อกับแม่ไปหว่านในนานะคะทุกคน
ใช่
เดี๋ยวเบียร์จะเอาข้าวกระสอบนี้
จะเลี้ยงไว้ตามจุดไป
ส่วนเขาจะเอาข้าวใส่กระถางไปเลี้ยงไว้ข้างๆริมนานู้น ไปทุกคนไปทำงานกัน อุ้ย
ไหวไหมนั่นน่ะ หนักแต่ก็ไปใส่ถังก่อนก็ได้
ไป ลูกชาวนา เดี๋ยวเราจะต้องถอดรองเท้านะทุกคน เพราะว่า ตรงนู้นมันคือขี้ดินขี้โคลน ไป เตรียมพร้อม เย้โอ้โหอย่างลื่นอ่ะ อันนี้ เดี๋ยวเราต้องดูจุดด้วยว่าจะวางตรงไหนดี อย่างแม่แม่หว่านอยู่ตรงเนี้ย แม่หว่านแล้ว เดี๋ยวดูข้าวก็ได้ มันจะเห็นสีเม็ดข้าวอยู่อะเนี่ยเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยไปหว่าน เราไปวางตรงนู้นข้างหน้า ตรงนี้แล้วกัน ตรงข้ามกับเบียร์ ไป แล้วเราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะทุกคน วางไปเรื่อยๆตามนี่คันนาไปเลยจนสุด เพราะว่าที่เราสุดถึงนู่นอ่ะ
ตอนนี้เราก็ทำหน้าที่ของเราเสร็จแล้วทุกคนในการที่เอารถแบกข้าวไปไว้ฝั่งนู้น ตอนนี้เดี๋ยวเรามาช่วยมุกแบกข้าวมาไว้ฝั่งนี้กันทุกคน ดูสภาพมุกตอนนี้ เดินเหนื่อยตกชอกชอกชอกมาแล้ว ฮะเดี๋ยวเรามาช่วยมุกฝั่งนี้กันวะ เดี๋ยวไปถามมุกว่าเป็นยังไงมั่งตอนนี้ทุกคน เป็นไงมั่ง ทำไม
ไกล <laughs> ยังไกล
อ้าวทำไมเอาวางไว้ถี่จัง
ไม่รู้อ่ะ ก็เผื่อแม่แบบเออแบบมันหมดระหว่างทางอะไรอย่างเงี้ย
เงาเหรอ
<laughs> ข้าวมีเยอะ ไปก่อนเลยไปเลย <laughs> <sighs> งานชาวไร่ชาวสวนชาวนานะทุกคนสนุก ถ้าพูดถึงอะมันก็สนุกอยู่ ที่ของเรามีประมาณสี่ไร่ทุกคนสี่ไร่ห้าไร่ประมาณนั่นแหละ ก็จะมีพ่อกับแม่ทำหลักๆกันอยู่สองคน ส่วนพวกเราสองคนก็จะเป็นตัวเสริมนะคะ เสริมอะไรได้ก็ช่วยจะช่วยเสริม แต่เรื่องหว่านเนี่ยแม่ยังไม่ให้หว่าน เคยหว่านแล้ว เป็นหย่อมเป็นกลุ่มเลย อันนี้ที่เราหว่านอยู่นะทุกคนจะเป็นหว่านแบบว่าโคลนตม ก็คือจะเอาน้ำมาใส่ในนาให้มันเป็นน้ำโคลนแบบเนี้ย แล้วเราก็หว่าน เพราะว่ารอบรอบที่แล้วที่เราหว่านอะล่าสุดเราหว่านแบบ แบบแห้ง ก็คือดินแข็งอะทุกคน หญ้ามันขึ้นเยอะมากเลย ก็เลยแบบแม่ก็เลยคิดว่าน่าจะลองแบบนี้ดู แต่ก็ไม่รู้ว่าผลผลิตจะเป็นไงนะ รอบที่แล้วนี่ได้ประมาณเท่าไหร่วะสองเกวียนกว่าทุกคน ข้าวไม่ได้เยอะมาก เพราะว่าบริเวณรอบๆของเรามันจะเป็นไอ้นี่ เป็นป่าอ้อยซะส่วนใหญ่ เนาะ คนที่ทำไร่ทำนาก็จะรู้ดี ถ้าเกิดว่าโซนโซนข้างๆเราแบบเป็นป่าอ้อยอะ ผลผลิตมันจะไม่ค่อยดี เพราะสารเคมีมันเยอะ แต่ก็ว่าไม่ได้ทุกที่ทุกที่ไม่แต่มันก็ว่าไม่ได้นะทุกคน เพราะว่าทุกที่อ่ะมันมีสารเคมีหมด เออ จะอยู่มีมากมีน้อยแค่นั้นแหละ เออ อุ้ยปู ปูเปล่านั่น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 น่ะ กล้องมองไม่เห็นแน่เลยอะ ทุกคน ไม่รู้ว่าคนดูจะเห็นหรือเปล่านะท่านผู้ชม เสร็จแล้วเหรอ <laughs> เสร็จแล้ว เบียร์เอาข้าวไปวางเสร็จแล้วทุกคน จริงๆอะอยากได้โดรนมากเลยอะถ้าเกิดได้โดรนมานะแล้วโอ้โหบินแล้วก็ถ่ายให้ทุกคนดูน่าจะง่ายกว่านี้อะข้าวที่เราใช้เป็นข้าวอะไรนะ
ไม่รู้อ่ะ เขากินอ่ะ
ข้าวกินอะไรสี่สิบหกสิบอะไรก็ไม่รู้ของแม่อะ เขาก็ไม่รู้เรื่องพันธุ์ข้าวนะทุกคน <laughs> ท่านผู้ชมมีคำแนะนำอะไรก็แนะนำมาได้เลยนะสำหรับชาวไร่ชาวนา แอบหว่านข้าวก่อน
นะตรงริมริม
<laughs>
ตามไปไกล
นี่แค่ล็อกนี้ เป็นกระพุ่มกระพุ่มเลย ไม่เป็นไรล็อกนี้เดี๋ยวแม่ก็มาหว่านซ้ำอีกหน่อยนึง <laughs> แต่ด้วยรักไม่ได้
ๆหว่านไปไกลๆเลยเดี๋ยวขอบขอบข้าวมันเยอะอยู่แล้ว
เหรอ
เออ
ชอบ
เออนั่นแหละไกลๆนั่นเลย
ชอบ นี่ อันนี้ดูผู้เชี่ยวชาญเขาหว่าน <laughs> อ้าวแม่หว่านตรงร่องน้ำด้วยเหรอ อ๋อ
น้ำแห้งสิ
เอายาดมไหม
อืม เอาเต็ม เดี๋ยวหก
นี่อันนี้ เห็นในตรงขาวๆไหม
อือฮะ
เดี๋ยวมันจะขึ้นงอกเป็นต้นข้าว เห็นหรือเปล่า
ถ้ามันตกกับข้าวมันจะไหลรวมกัน
น้อยจัด
มันจะขึ้นกระตุกกระตุก ขึ้นนะมันขึ้นอยู่
อ้าว ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องมาตีปั่นอีกรอบไหม
ไม่ทำอะไรแล้ว
เอา แล้วข้าวมันจะขึ้นดีเหรอ ข้าวมันขึ้นเป็นกระจุกอะ
ถ้าฝนไม่ตกมันก็ขึ้นดีอยู่
ถ้าฝนมาตก
ก็ไม่รู้เลย
ตามเวรตามกรรม
เรากะเกณฑ์ไม่ได้แล้ว
ตามเวรตามกรรมไง ตอนนี้ตากล้องกำลังหัดเล่นกล้องอยู่นะ
เก็บภาพแม่อยู่ นี่ดู
เป็นไง
อันนี้มันซูมได้
เออ ดูดีนะเนี่ย โอ้แม่อยู่ไกลมากแต่ยังซูมเห็นอะ ไป เดี๋ยวเราจะนั่งรอแม่อยู่แถวๆนี้แหละทุกคนรอเอาข้าวเสริมให้แม่ระหว่างทาง เอาน้ำ
ร้อนอบอ้าว
อืม ฝน ฝนมันน่าจะมาอยู่นะ
เป็นยาเดิม หอบแล้ว
พ่อยังขุดร่องน้ำไม่เสร็จเลยทุกคน อุ้ย ยิ้มให้หน่อย ยิ้มให้หน่อย <laughs> ชิวๆนะ พอไปนั่งพักเนี่ย ไม่ไหว ร้อนอบอ้าวมาก แดดมันไม่ได้จ้าทุกคน เนี่ย แต่มันอบอ้าว เอาลูกอมมาด้วยเหรอ
เติมน้ำตาลเอาไหม
เอา แกะให้มั่ง เติมน้ำตาลไม่พอทุกคนต้องเติมนี่ด้วย <laughs> มันร้อนอบอ้าว ถุงบ่เอา ถุงกินบ่ได้ ตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายโมงยี่สิบสี่นาทีแล้วนะคะทุกคน ก็คือว่าตอนนี้ฝนกำลังมาแล้ว พ่อกับแม่ยังหว่านข้าวไม่เสร็จเลยนู่น ยังเหลืออีกหย่อมหนึ่ง อีกสองเสาไฟฟ้าทุกคน ว้า ฝนมาดูดิ คือถ้าฝนมา ข้าวเราที่หว่านไว้อะทุกคน มันจะรวมกัน <laughs> แล้วเราก็ต้องมาหว่านซ่อมอีกรอบนึงเนี่ย เดี๋ยวต้องรอดูก่อนว่าจะยังไง แต่ถ้าเกิดฝนมาเยอะมาก น้ำมันจะท่วมข้าว ข้าวมันจะบ่ขึ้นเดี๋ยวพ่อบอกอะ <laughs> ไม่รู้ว่าวันนี้จะหว่าน หว่านเสร็จอะหว่านเสร็จอยู่แล้วทุกคน แต่ว่า ฝนนะ อย่าเพิ่งตกได้ไหม แต่ท่าทางฟ้าไม่ค่อยเป็นใจเลยดูดิ ก็คืออยู่กลางหัวเลยอะ ฟ้าเมฆอะ เมฆดำมาก แล้วดูตรงนู้นอย่างดำอะ <laughs> เฮ้ย อะ ทำอะไรไม่ได้ฮะ นอกจากนั่งรอทำใจ ตอนนี้เบียร์กำลังไปช่วย เก็บกระสอบข้าว ของฝั่งนู้นอยู่นะคะทุกคน เริ่มไล่เก็บกระสอบข้าว ที่มันหมดแล้ว ส่วนฝั่งนู้นมันก็ไม่มีอะไรแล้วทุกคน ฝั่งนี้แล้วก็เก็บมาเรื่อยๆ รวมๆกัน เดี๋ยวขากลับเดินไปก็เก็บอีกทีหนึ่งแล้วกัน มันมาแล้ว ฝนมาแล้ว เก็บของกันทุกคน เดี๋ยว ทุลักทุเลมากเลยตอนนี้ ไปเรา อย่า อันนี้คือของที่เราจะถือนะทุกคน นี่ ส่วนพ่อกับเบียร์กำลังเก็บของ เดี๋ยวแม่วันต่ออีกสักนิดนึง ไป เดี๋ยวเราเข้าห้างก่อนแล้วกัน ลมมา แรง ลมมาดีเลยอ่ะ มันเย็นดีนะ แต่ฝนไม่ต้องไง ไม่ไฟแช็ก เจอไฟแช็กด้วย แต่มันน่าจะหมดอะ ไป นึกว่าพ่อลืมไว้